เกมยูโรป้าลีกครับนี่มีป้ายขนาดยักษ์ด้วยนะครับเราไม่เคยหยุดอยู่แล้ว เป็นการ เรียกความฮึกเหิมนะครับเป็นบรรยากาศเกมยุโรป
ค่ะ
อย่างแท้จริงนะครับสำหรับเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับฟังจากพวก
อืม
fancam พวกไอ้พวกคลิปวิดีโอที่บรรดาแฟนๆเข้าไปในโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับบันทึกมาเนี่ยเสียงนี่แบบโอ้โหรู้สึกว่าจะอื้ออึงมากแล้วก็เริ่มต้นด้วยความสดชื่นครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดมาถึงแม้ว่าลียงจะครองบอลแต่ว่าแมนยูไนเต็ดมีความเด็ดขาดครับเป็นอูกาเต้ครับที่ยิงเข้าไปให้แมนยูขึ้นนำก่อน
อ่า สุดยอดกึกก้องมาก ค่ะ อืม
หนึ่งศูนย์ นะครับหลังจากนั้นก็มีจังหวะเซฟสวยๆของโอนาน่าแล้วก็จังหวะช่วงนาที ทดเวลาช่วงครึ่งแรกนะครับแมนยูเองก็มีโอกาสอีก
ค่ะ
สองสาม ครั้งนะครับแต่ว่าก็ไม่คมไปเอง
ค่ะ
นี่จังหวะบรูโน่ เฟร์นันเดสนะครับยิงติดไซด์ออกไปนะครับแล้วก็นี่ครับทีเด็ดของ
ลูกนี้ก็
แฮร์รี่แม็กไกวร์ครับเปิดโด่งๆเข้ามาแล้วก็ดาโลแย่งบอลได้แล้วก็ยิงเบียดเสาสองเข้าไปครับแมนยูไนเต็ดนำ
แฮร์รี่แม็กไกวร์ ค่ะ
สองศูนย์ ครับ
ค่ะ
จนถึงตอนนี้เนี่ยถึงนาทีนั้นนะครับหลังจากที่ดาโลซัดเข้าไปนะครับ
ก็ยัง happy อยู่
ผมก็ นั่งดูอย่างสบายใจ
อ่า
นะครับพร้อมกับไถโทรศัพท์นะครับเช็คฟีด
น่า
อ่าชื่นมื่นกันทั่วหน้า
เช็คโซเชียลกันซะหน่อย
ชื่นมื่นกันทั่วหน้าบอกเลยนะครับผมเสียงอาจจะสดชื่นหน่อยนะ
ค่ะ ใช
ถ้าใครห่ มั่นไส้ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย
<laughs>
เอ
วันนี้น่าจะโดนหมั่นไส้เยอะอยู่เหมือนกันนะ
อ นิดนิดนึงนิดนึงนะครับทีมไม่ค่อยชนะนะครับผมอ่ะแต่ว่าครึ่งหลังครับ
อืม ค่ะ
ครึ่งหลังลงมาเนี่ยต้องบอกว่านั่นแหละครับเริ่มมีอาการ
เริ่มแบบ
แมนยู
หน้าเริ่ม
เริ่มเป็น
อ่ารอยยิ้มเริ่มลดลงเออ
เริ่มหายแล้วก็เป็นแมนยูไนเต็ดที่เราคุ้นเคยนะครับพลาดง่ายๆนะครับถ้าจะใช้คำแรงหน่อยก็บางทีก็พลาดโง่ๆอ่านะครับผมอันนี้ต้องขออภัยด้วยแต่มันเกิดขึ้นจริงนะครับในครึ่งหลังจนทำให้ลียงครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ไล่ตามตีเสมอภายในสิบนาทีเท่านั้นเองนะครับไล่มาเป็น
ค่ะ
หนึ่งสอง จากกรองแตงโตลิโซในนาที เจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็นาที เจ็ดสิบแปด นะครับนิโคลัสตายาฟิโก
ค่ะ
ยิงเข้าไปนะครับ สองสอง ครับแต่ว่าจุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือโกรองแตงโตลิโซไปขัดขาเลนิโยโรใบใบเหลืองใบที่สองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นใบแดงไล่ออกจากสนามไปก็เหลือสิบคนก็
อืม
ยาวไปจนจบเก้าสิบนาทีก็ต้องต่อเวลาพิเศษ
ค่ะ
ช่วงต่อเวลาพิเศษครับโอ้โห อันนี้เป็นอันนี้เป็นอันนี้อย่าเพิ่งถึงอันนี้นะ
เป็นอะไรที่แบบว่า <laughs> เรายังจะไม่พูดลูกนี้
ยังยังไม่พูดลูกนี้
อ่า
ลียงครับ
<laughs> ค่ะ
เล่น ดีกว่าสิบเอ็ดคนของแมนยูไนเต็ด
ทั้งที่มีสิบคนนะ
ทั้งที่มีสิบคนแล้วก็ได้สองลูกนะครับ
อืม ค่ะ
จากรายานแชกีนะครับในนาทีที่หนึ่งร้อยห้าแล้วก็ลูกจุดโทษของอเล็กซานเดรลากาเซตนะครับในนาทีที่หนึ่งร้อยสิบ
ค่ะ ค่ะ
เหลือสิบนาทีกับภารกิจสองประตูนะครับสำหรับแมนยูเนี่ยถ้าเป็นก่อนหน้านี้เนี่ย
ใช่
มันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้แต่ว่าเมื่อวานไม่รู้เกิดอะไรขึ้นครับ
ค่ะ เกิดอะไรขึ้น
สิบนาทีสุดท้ายครับแมนยูก็โหมบุกใส่ ลียงสิบคนนะครับจนมาได้ประตู
ค่ะ
สามสี่ สามต่อสี่ เป็นลูกจุดโทษนะครับ
อืม
กาเซมิโร่โดนเตะ
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นบรูโน่แฟร์นันเดสนะครับยิงเข้าไป
บรูโน่อืม ค่ะ
นะครับเราก็มาได้ประตูตีเสมอครับจากความสุดยอดของคาเซมิโร่เหมือนกันนะครับแปะให้คอบบี้เมนู
ใช่ค่ะ คอบบี้เมนูอืม
ล็อกหนึ่งทีแล้วก็ยิงคมๆเข้าไป
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาถึงทีเด็ดในลูกสุดท้ายครับคาเซมิโร่เปิด
<laughs> เปิดอีกแล้ว
โค้งๆให้แฮร์รี่แม็กไกวร์มง
ค่ะ
สวนทางผู้รักษาประตูลียงครับเข้าไป
เข้าไปเลย
ในนาทีที่หนึ่งร้อยยี่สิบบวกหนึ่ง
ค่ะ
เมนูเนี่ยยิงนาทีที่หนึ่งร้อยยี่สิบ
อ่า
โอ้โห จังหวะนั้นครับข้างบ้านน่าจะด่า บอกเลย
<laughs>
บอกเลยว่าข้างบ้านด่าแน่นอนครับคือแบบมันแบบ
ตอนเวลาเกือบเกือบตีห้านะ
จังหวะที่แม็กไกวร์มงเข้าไปนี่แบบ ไม่สนใจอะไรแล้วครับโอ้โหแบบ
<laughs>
ผมว่าเชื่อว่าหลายคนเออผมเชื่อว่า
มันต้องเฮแล้วแหละมันต้องเฮแล้วอืม
แฟนแมนยูไนเต็ดที่ดูเมื่อคืนผมเชื่อว่าหลายคนเป็น
ใช่ค่ะ
คือแบบตอนแรกก็นั่งดูเงียบๆเพราะมันดึกไงอ่ามันดึกอยู่คอนโดอยู่บ้านอยู่อะไรก็เออ
อ่า แล้วยิ่งโดนโดนตีเสมอโดนอะไรอีกอืม
แล้วมีอาจจะแบบที่บ้านคนนอนกันหมดแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
ไอ้ลูกสุดท้ายเนี่ยน่าจะตื่นกันหมด
ใช่ <chuckles> มันยังไงมันก็ต้องเฮป้าลูกเนี้ย มันไม่ได้แล้วอะ
เออ นะครับผมมันเป็นอะไรที่แบบพรั่งพรูแล้วบรรยากาศในสนามมันสุดยอดมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าแฟนๆทีมอื่นรอแป๊บนึงนะครับมีข่าวอื่นอีกนะครับอันนี้ขอพรั่งพรูนิดนึง
<laughs>
นานๆมันจะเกิดบรรยากาศแบบนี้ขึ้นสักทีนะครับแล้วมันเป็นอะไรที่บ้าคลั่งมากครับคือในช่วงต่อเวลา
ใช่ ค่ะ
ยิงกันห้าลูก
ใช่
โอ้โหไม่ไม่
มันไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อคืนนี้เนี่ย
ใช่นะครับผม
อยู่ๆ ฟอร์มก็พลิก อ่ะเขาต้องเรียกว่าอะไร
คือไอ
ดาวลงไป แล้วก็กลับมาอืม
คือสิบนาทีสุดท้ายอ่ะเออสิบนาทีสุดท้ายครับมันแบบหาเกิดได้ยากมากในแมนยูยุคหลังครับกับการตาม
ค่ะ
สองศูนย์
ค่ะ
แล้วพลิกแซงกลับมาชนะครับถึงแม้ว่าลียงจะมีสิบคนก็ตามนะครับ
ค่ะ อืม
เออนะครับมันมันก็เกิดขึ้นไปแล้วนะครับคือ
ก็ดูช่วงสิบคนที่โดน
ใช่
เนี่ยสิอืม
และไอสถิติที่เกิดขึ้นก็คือแมนยูไนเต็ดเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์นะครับที่ยิงสองประตูในนาทีที่หนึ่งร้อยยี่สิบ
ค่ะ ค่ะ
อ่าก็คือเมนูยิงหนึ่งร้อยยี่สิบ
ใช่ค่ะ
อ่าแม็กควายยิงหนึ่งร้อยยี่สิบบวกหนึ่ง
แม็กไกวร์ อ่า
นะครับผมแล้วก็นี่เป็นเกมยุโรปอ่าเกมแรกในฟุตบอลทั่วยุโรปนะครับที่มีการทำถึงห้าลูกนะครับในในช่วงต่อเวลาพิเศษ
ค่ะ ค่ะ
แม่นะครับ
บรรยากาศสุดยอดมาก
ใช่นะครับสุดยอดบรรยายเมืองไทยเลยตอนตอน
อืม
สี่สอง เนี่ยคิดในใจว่าพรุ่งนี้อ่าฉันเนี่ยจะเดินเข้าออฟฟิศด้วยหน้า
ค่ะ <chuckles> หน้าตาแบบไหนดีอืม
หน้าตาแบบไหน อ่าแล้วก็แล้วก็จะเตรียมคำพูดยังไงกับคนที่จะเดินเข้ามาทักทายเยอะๆ
ต้องก้มๆหน้าหน่อยไหม <chuckles>
อ่านะครับโดยเฉพาะกับคำพูดคำจาของคุณเสถียรอ่านะครับอันนี้ผมเตรียมไว้พิเศษเลยแต่ว่าสุดท้ายก็
อ่า ค่ะ ได้ยิ้มยิ้มเข้ามา
มีคนบอกฟอร์มแชมป์ไม่ใช่ฟอร์มแชมป์นะเมื่อคืนเล่นบางช่วงนี่ถือว่าแบบแย่มากแต่ว่าเขาเรียกว่าดวงแชมป์นี่
ค่ะ อ่า ดวงมันมาแล้วไงใครมันจะไปแย่งดวงนี้ไปได้
ไม่ stay humble ไม่ humble แล้วครับถึงจังหวะนี้แล้วขอคุยหน่อยเอ
<laughs>
อนะครับ อ่ะหลังเกมหลังเกมของอโมริมก่อนอ่าหลังเกมของรูเบนอโมริมก่อน
ค่ะเอารูเบนอโมริมก่อนอ่ะโอเคหลังเกมของอโมริมเนี่ยนะคะบอกว่าในสนามแห่งนี้สโมสรนี้ย่อมรู้สึกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอค่ะแล้ววันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ
ที่เป็นแบบนั้น ทีมเนี่ยรู้ว่าทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐาน แล้วก็สมควรที่จะถูกวิพากษ์วิจารณ์แต่ก็มีเวลาที่จะทำสิ่งที่แสนวิเศษให้เกิดขึ้นได้ในฤดูกาลนี้เหมือนกันค่ะ
อ่า อ่าเนี่ยอ่าอ่าเจ๊จะ
ก็นี่ไง ชนะไงอืม แล้วก็อโมริมนะคะ ก็ยืนยันว่าช่วงเวลาที่เหลือต่อไปของฤดูกาลนี้เนี่ยก็จะโฟกัสกับการเตรียมทีมล่าแชมป์รายการนี้แบบเต็มตัวนะคะ
ครับ
โฟกัสไปที่ยูโรปาลีกแบบจริงจัง พร้อมกับเลือกเสี่ยงให้นักเตะเด็กๆเนี่ยลงสนามในพรีเมียร์ลีก แฟนบอลก็ต้องเข้าใจด้วยในเรื่องนี้อ่า
อ่า ใช่เขาก็ย้ำให้แฟนบอลเข้าใจด้วยครับผม
อย่าเพิ่งโวยวายกันนะคะ มาลุ้นแชมป์ยูโรป้ากันดีกว่า แล้วก็ต้องโฟกัสไปที่ยูโรปาลีกแล้ว
อ่า
เมื่อสื่อถามนะคะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้หรือไม่
ครับ
อโมริมบอกว่าตอนนี้ทุกคนเชื่อมั่นว่าจะเป็นไปได้ค่ะ แต่ขอให้เรามีโชคในเรื่องของอาการบาดเจ็บด้วยอืม
อ่า ก็หวังว่าจะไม่มีใครโดนเจ็บโดนแบนไปอีกขอตัวครบๆอ่าใครก็ได้ตอนนี้นี่
ค่ะ ค่ะ ใช่ นี่ เจอใครก็ได้อย่างนี้เลยเหรอ
โค้ชยังโค้ชโค้ชก็ไม่ humble แล้วเราก็ไม่ต้อง humble แล้วก็ใส่ไปให้เต็มที่
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมอ่ะนอกจากนี้ครับโมริมก็ยังบอกถึง ไอ้นี่ด้วย
ถึงเรื่องของว่าเขาอะไปย้อนดูสารคดีแชมป์ยุโรปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มา เพื่อสร้างแรงบันดาลใจก่อนเกมเจอกับลียงเนี่ยแหละ
ครับ อ่า
นะคะ เขาก็บอกว่าเป็นค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมเลยการตามหลัง สี่ต่อสอง โดยมีผู้เล่นมากกว่า หนึ่ง คน ก็คิดว่ามันจบแล้ว แต่สนามแห่งนี้ไม่มีวันจบ และเขาก็รู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นไปได้ค่ะ
อ่าครับผม
แล้วบอกด้วยนะว่าเสียงในสนามวันนี้ดังที่สุดเท่าที่เคยได้ยินเลยทั้งทั้งที่รู้ดีว่าโชว์ฟอร์มได้ต่ำกว่ามาตรฐานแล้วก็สมควรโดนวิจารณ์
อืม
แต่ว่ามีเวลาที่จะสร้างบางอย่างที่พิเศษได้ในฤดูกาลนี้ค่ะ
อืมนะครับ อ่านะครับผมอ่ะแมนยูไนเต็ดก็จะไปเจอกับบินเบาในวันที่หนึ่งพฤษภาคมไปเยือนก่อนนะครับแล้วก็กลับมาเล่นในบ้านวันที่แปดนะครับถ้าแมนยูต้องการตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้านี่คือทางลัดหนึ่งเดียวที่เหลืออยู่ในตอนนี้นะครับผมส่วนโมเมนต์ที่น่าประทับใจเหมือนที่น้องเฟิร์นบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ อ่า ผิดคิวไปนิดหน่อย
อ่ามันมันมีกล้องถ่ายทอดสดนะครับช่วงนาทีที่หนึ่งร้อยสิบแปด
<laughs> ค่ะ
คือโดนนำอยู่สามต่อสี่ตอนนั้นไล่มาแล้วลูกหนึ่ง
อ่า
น้องนี่ร้องเลยนะ
ค่ะ
ก็คือร้องแบบร้องเลยอะว่าแบบทีมมันกำลังจะตกรอบแล้วเออนะครับแล้วพอหลังจากที่แฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยหม่งเข้าไปครับก็จะเกิด
อาจจะแพ้อืม ค่ะ
ภาพที่คุณพ่อเนี่ยอุ้มน้องดีใจ
ค่ะ
นี่ครับ
อันนี้ดีใจทั้งน้ำตาเลยนะ
นี่เป็นเออเป็นไวรัลไปทั่วอินเทอร์เน็ตเมื่อคืนเลยนะครับเมื่อคืนก็นั่งดูอยู่เออตากล้องเขาก็จำได้นะ
ค่ะ อืม
ก็เลยกลับมาจับหลังจากที่แม็กไกวร์ซัดเข้าไปลูกนั้นนะครับโอ้โห
ค่ะ
passion เต็มข้อนะครับ
โอ้ร้องเลยอ่ะ
อ่ะ
เนี่ยมีความสุขนะอืมค่ะ
มีความสุขมีความสุขนะครับผมแหมโมเมนต์น่าประทับใจ